สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาตำส้มตำถั่วนะคะ ส้มตำถั่วน่ากินน่ากิน อันดับแรกเราก็ตัดถั่วให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปล้าง ล้างเลยค่ะ ทั้งพริก ทั้งมะนาว ทั้งมะเขือ มะเขือเครือนะคะ บ้านเราเรียกมะเขือเครือ ล้างให้สะอาด แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ ล้างให้สะอาดเลยเพื่อท้องของเรานะคะทุกคน จากนั้นมาเราก็จะเตรียมไปตำกันนะคะทุกคน นี่ดูสิ ล้างเสร็จแล้วก็จะดูสะอาดสะอ้านน่ากินนะคะ มาค่ะ อุปกรณ์ก็มีครก เตรียมพริกใส่สัก 2 เม็ดนะคะ ตามด้วยถั่วสัก 2-3 ชิ้น เพื่อไม่ให้อะไรมันกระเด็น ไม่ให้พริกกระเด็นเข้าตานะคะ ตอนตำครั้งแรกนี่ต้องระวังระวังหน่อยนะคะ อันนี้เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกระเทียม เราก็ไม่ใส่นะคะ โขลกๆไปค่ะ โขลกๆให้มันแหลกๆหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ตามด้วยชิ้นของถั่วฝักยาวนะคะ จะกินแค่ไหนอะไรยังไงก็หยิบๆเข้าไปเลยนะคะทุกคน หยิบเข้าไปเลยค่ะ พอใจหรือยังคะ ถ้ายังไม่พอใจก็เพิ่ม ทดลองตำดูหน่อยค่ะ ตอนแรกก็ตำเบาๆก่อนนะคะ พอยั่วๆก่อนนะคะ ยังไม่พอ เติมเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ตำค่ะทุกคน ตำ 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 ช่วงนี้ก็จะกล้ามขึ้นนิดๆนะคะ ออกกำลังกายแขนโดยไม่ต้องยกดัมเบลนะคะ ต่อมาก็จะเติมมะเขือเทศหรือมะเขือเครือบ้านเรานะคะ ไปก็จะเป็นพวกมะนาว แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ตำถั่วมันจะต้องออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ หวานเปรี้ยวนะคะ คนตำไม่ชอบปลาร้าค่ะ อุปกรณ์ที่ใส่ก็เครื่องปรุงที่ใส่ก็มีน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตำเลยค่ะ ยั่วๆ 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 เสร็จแล้วก็ชิมค่ะ อุ๊ย อันแรกเจอพริก โอ้ ไม่เอา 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 เปลี่ยน เปลี่ยน โอเค อ่ะ ชิมค่ะ อุ๊ย แซ่บแซ่บนัวๆ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้แล้ว ตำอีกนิดนึงให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ อันนี้ก็จะตักไปทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ดูแล้วก็หน้าตาดีอยู่นะ อันนี้คือส้มตำเด็กน้อย ส้มตำถั่วเด็กน้อยนะคะ ใส่พริก ใส่น้ำตาล ใส่มะนาว ใส่มะเขือเครือ ใส่ชูรสนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะ พริก 2 เม็ดค่ะ กินเข้าไปแบบกินเล่นๆ เป็นแจ่ว เป็นประมาณว่าเป็นแจ่วตำถั่วนะคะทุกคน ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูสิคะ หน้าตาน่ากิน น่ากิน เสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้รอบหน้าจะมาทำอะไรให้ดู ติดตามกันนะคะ